2นะครับ การสร้างภาพจำนะครับ อันนี้นะครับจะเป็นในส่วนของ การสร้างรูปภาพในเพจแล้วเนาะการสร้างรูปภาพในเพจนะครับ brand identity นะครับ หรือว่า corporate identity นะครับ หลายๆคนก็สงสัยเนาะว่าทำไมฟุกนะครับ ถึงเลือก สัญลักษณ์ของ ห้องโครงการนะครับ เป็นเพชรคู่แยกกันนะครับ แล้วก็ทำไมถึงเป็น สีส้มทำไมต้องเป็น The Secret ใช่ไหมครับ เดี๋ยวจะได้รู้กันวันนี้แหละครับ เพชรคู่นะครับ ความหมายคือ เราต้องการสร้างคนให้เป็นเพชรนะครับ และเพชรที่แยกออกมาเนี่ย มันสื่อถึงว่าเป็นความสำเร็จที่สามารถส่งต่อกันได้นะครับ ส่วนสีส้มเนี่ยคือสีเดียวกับบริษัท นะครับ สีส้มแสดงถึงอะไรล่ะ สีส้มนะครับ แสดงถึงความอบอุ่นครับ คือพี่ตุ่นนะครับ เขาอยากให้ห้องเราเนี่ยเป็นห้องที่มีความอบอุ่น ทุกๆคนเหมือนพี่น้องกันนะครับ ไม่ใช่ เป็นลูกจ้างนายจ้าง หรือว่าไม่ใช่เป็นแค่ downline upline นะครับ แต่ทุกคนนะครับเป็นพี่น้องกันนะครับ และ The Secret มาจากอะไรครับ ก็โครงการหอบเงินเข้าบ้านนะครับ มาจากประสบการณ์ของพี่ตุลมากกว่า 25 ปีนะครับ ดังนั้น The Secret คือเกี่ยวกับเรื่องแนวคิด เกี่ยวกับความคิดใช่ไหมครับ ดังนั้นพี่น้องที่เข้าร่วมโครงการหอบเงินเข้าบ้านเนี่ย จึงได้รับความคิดแนวคิดจากประสบการณ์ของผู้สำเร็จ หรือว่าพี่ตุลของเราเนี่ย ดังนั้นนะครับจึงสร้างแบบให้ดูอินเตอร์หน่อยก็คือ The Secret ส่วน 78 เนี่ยมาจากคำว่า ความลับของเลข7หลักกับ8หลัก ก็คือพี่ตุล เขาได้มาถึง 75 ล้าน 75 ล้านก็7หลัก8หลักเนาะ ก็ นี่แหละครับ คืออัตลักษณ์ของแบรนด์นะครับ หรือว่าการสร้างภาพจำนะครับ ส่วนการสร้างอัตลักษณ์นะครับ มันก็มีองค์ประกอบหลายอย่าง แต่ว่าจะไม่ได้ มาแนะนำในนี้นะครับ ว่าองค์ประกอบของการสร้างอัตลักษณ์เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ในส่วนของการทำรูปภาพโฆษณาให้สมบูรณ์นะครับ มีประโยชน์อย่างนี้นะครับ มีองค์ประกอบดังนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่ารูปภาพการทำโฆษณาเนี่ยมีองค์ประกอบอะไรบ้างนะครับ ข้อแรกครับภาพผลิตภัณฑ์ครับ ข้อที่2ครับเครื่องหมายการค้าหรือเครื่องหมายสัญลักษณ์ของบริษัท หรือว่าจะเป็นโลโก้ก็ได้ครับ ซึ่งส่วนนี้ครับ บริษัทใหญ่ ๆ นะครับ ที่เราเห็นเขาก็จะมีสัญลักษณ์เนาะก็สัญลักษณ์ก็เช่นพวกนามบัตรเนาะป้ายนะครับ ป้ายบริษัท นะครับ หรือว่าเสื้ออย่างโครงการของเงินเข้าบ้านของเรานะก็จะเป็นในส่วนของเสื้อเนาะเสื้อก็ถือว่าเป็นองค์ประกอบอย่างหนึ่งนะครับ ก็ภาพประกอบอื่นๆนะครับ ภาพประกอบอื่นๆ ก็เช่นเราออกแบบรูปภาพมานะครับ อย่างเช่น ใบโปสเตอร์วันนั้นก็ได้ที่ได้นำการโปรโมทเนาะเมื่อวานใช่ไหมครับ ก็ภาพองค์ประกอบก็เช่นพวก ภาพเงินนะครับ ภาพอะไรแบบภาพเงินอะไรแบบนี้เพื่อสื่อความหมายว่า เป็นโครงการหอบเงินเข้าบ้านเราเนี่ยเกี่ยวกับพวกเงินเนาะก็ตัวอักษรฟอนต์นะครับ ตัวอักษรฟอนต์ ก็มีส่วนประกอบเหมือนกันนะครับ สอบถามได้นะครับ <laughs> ที่คนไหนงงสอบถามได้นะครับ ต่อมาครับ จาก4องค์ประกอบนี้ครับเดี๋ยวเราจะมาแกะกันเนาะ นี่ผลิตภัณฑ์เนาะก็พรีเซนเตอร์เรานะครับ ก็ถือผลิตภัณฑ์นะครับ ก็คือยูมินิวเจนเองครับ เครื่องหมายการค้าคืออะไรล่ะ เครื่องหมายการค้านะครับ ของเราอยู่ในส่วนของโครงการหอบเงินเข้าบ้านเนาะเราก็จะใส่ในส่วนของโลโก้ The Secret 18 นะครับหรือว่าเป็นเครื่องหมายการค้าหรือว่าอย่างเช่นยูมิพัทนะครับท่านประธานเขาก็ออกแบบเครื่องหมายการค้าเป็นรูปสัญลักษณ์ถูกเนาะก็เขียนว่ายูมีนะครับ ก็มี detail ครับ อย่างพี่ขวัญนะครับ พูดไปนะครับว่าU คืออะไรมีแล้วก็พัทคืออะไรเนาะ แล้วก็ ภาพประกอบอื่นๆนะครับ ภาพประกอบอื่นในนี้ไม่มีเนาะแต่ว่าให้แต่งให้มันโดดเด่นก็คือใส่ในส่วนของมงกุฎให้กับพรีเซนเตอร์เรานะครับ ก็ตัวอักษรนะครับ ตรงนี้นะครับ คือเนี่ยครับทุกอย่างนะครับคือองค์ประกอบนะครับ ในการทำภาพหนึ่งนะครับ แต่ว่าการออกแบบเนี่ยมันไม่ตายตัวเนาะแล้วแต่จินตนาการของแต่ละคนนะครับ แต่ว่าที่มาบอกว่า ควรมีพื้นฐานพวกเนี้ยเพราะว่าเราจะได้รู้ว่ามีพื้นฐานอย่างไรนะครับ แล้วก็เวลาเรานำไปใช้หรือว่าเราไปสร้างภาพภาพหนึ่งเนี่ย เราจะได้รู้หลักการนะครับว่าเราก็สามารถรู้ได้ว่าเราควรจะออกแบบภาพอย่างไรดีนะครับ ต่อมานะครับ ส่วนที่3นะครับ หลักการจัดองค์ประกอบภาพ นะครับ ผลิตภัณฑ์มี3ข้อดังนี้นะครับ การจัดวางองค์ประกอบนะครับ การเว้นที่ว่างของรูปถ่ายนะครับ การโฟกัสภาพถ่ายนะครับ เดี๋ยวเราจะมาค่อยๆแกะรอยกันนะครับ ว่ามันสำคัญอะไรยังไงนะครับ ภาพแรกวางองค์ประกอบในจุดที่เด่นที่สุดนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเราจะถ่ายรูปเนี่ย เราจะใช้ในส่วนของหลักการจุดตัด9ช่องนะครับ เพื่อถ่ายรูปเนาะ เขาก็จะบอกมานะครับว่า ในส่วนไหนมีเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่นะครับ เช่นยกตัวอย่างเช่นอันเนี้ยคือเราจะถ่ายเป็นรูปภาพคนเนี่ย เราก็ถ่ายนะครับ เราต้องการให้ลำตัวอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็วางองค์ประกอบภาพไว้ตรงนี้นะครับ ส่วนวิวนะครับ ฝั่งซ้ายก็อาจจะเป็นวิวเนาะ ในที่นี้นะครับฟุกจะไม่ได้มาอธิบายเนาะว่าจุดตัด9ช่องเนี่ยเปิดอย่างไรนะครับ เพราะว่า โทรศัพท์ของแต่ละคนนะครับไม่เหมือนกันเนาะก็ถ้าอยากรู้นะครับว่าจุดตัด9ช่องเนี่ยของเครื่องพี่ๆแต่ละคนเนี่ย เปิดอย่างไรนะแล้วก็ให้ search ใน Google ครับ แล้วก็พิมพ์ไปว่าเปิดจุดตัด 9 ช่องนะครับ แล้วก็ตามด้วยรุ่นมือถือนะครับ ของพี่ๆหลายๆคนนะครับ ใครใช้ iPhone ก็ง่ายหน่อยแล้วมันก็จะมีในส่วนฟังก์ชันนี้อยู่นะครับ ส่วนใครใช้ Android นะครับ ก็สามารถ search ได้นะครับ ก็เอาง่ายๆเลย สมมุติว่าถ้าเกิดว่าบางคนเนี่ยไม่มีนะครับ ก็ให้จำภาพนี้ไว้เนาะจำภาพนี้ไว้นะครับ ว่าการ วางองค์ประกอบหรือว่าจะเป็นในส่วนของการถ่ายรูปเนี่ย ให้เรานะครับ ถ้าเกิดว่าเราต้องการโฟกัสตรงไหนนะครับ จะเป็นมุมซ้ายหรือมุมขวาก็ได้นะครับ ให้ หาแบบลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็ ฝั่งที่เราไม่โฟกัสเนี่ย ก็อาจจะเป็นวิวเนาะ วิวต่างๆนะครับ ให้โฟกัสไว้ในส่วนนี้นะครับ ต่อมานะครับที่ว่างนะครับที่ว่าง รอบข้างเว้นที่ว่างให้เหมือนเป็นกรอบนะครับทำให้วัตถุดูโดดเด่นขึ้น การเว้นที่ว่างครับ ยกตัวอย่างเช่นยูมิโกเนี่ยเราก็จะเว้นที่ว่างไว้นะครับ ให้ยูมิโกเนี่ยโดดเด่นขึ้นมาเนาะ ก็จะเป็นภาพวิวทะเลอยู่ในยูมิโกอยู่ในภาพทะเลครับ ต่อมานะครับโฟกัสระยะใกล้ไกลหน้าชัดหลังเบลอนะครับสำหรับการถ่ายรูปนะครับ ก็จะมีในส่วนของหน้าชัดหลังเบลอเนาะ หลายๆคนก็คงจะ ได้ลองเล่นกันดูแล้วเนาะ สร้างระยะและจุดเด่นให้กับภาพและตัวสินค้าทำให้ดึงดูดและน่าสนใจขึ้นนะครับ ในส่วนนี้นะครับฟูไม่ได้ถ่ายภาพชัดหน้าชัดหลังเบลอเนาะแต่ว่าจะมาอธิบายเกี่ยวกับการจัดแต่งรูปภาพนะครับ ในส่วนนี้จะเป็นเพจอีกเพจหนึ่งนะครับ ที่ฟุกเปิดไว้เพื่อรองรับนะครับ คนที่ต้องการเรียนรู้เกี่ยวกับการทำการตลาดออนไลน์นะครับแล้วอันนี้นะครับจะเป็นภาพเกี่ยวกับคอนเทนต์เนาะก็จะเป็นภาพข้างหลังเป็นคอนเทนต์นะครับ โดยฟุกจะใช้ในส่วนของการลดแสงนะครับ เพื่อให้ตัวฟุกหรือว่าตัวอักษรเนี่ยโดดเด่นขึ้นนั่นเองครับ ส่วนถ้าใครจะถ่ายภาพ ก็ อาจจะมีในส่วนของหน้าชัดหลังเบลอนะครับ เพื่อที่เรานะครับจะได้โฟกัสในส่วนของที่เป็นข้างหน้าเนี่ย ให้มันดูน่าสนใจขึ้นนั่นเองครับ